และตอนนี้ในช่วงของ Social Assist นะฮะเลิฟมาอยู่โอ้โหท่ามกลางแบบฝูงชนเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะไปถามหลาย ๆ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาดีกว่านะว่าเขารู้จักกับหนุ่มแฟตรินหรือเปล่าครับ ตามเลิฟมาเลยดีกว่าครับไป นี่โอ้ยเดี๋ยวเจอแบบสาวๆ เด็ก ๆ ด้วยชอบสวัสดีครับ เด็กเตรียมด้วยชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อวิวค่ะ ชื่อปันค่ะ
สมมุติศิลปินที่ cover เพลงอย่างเงี้ยฮะมีศิลปินที่ชอบหรือเปล่า
The Thirty-eight Years Ago
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวแนะนำเลยก่อนรู้จักแฟตรินไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะฮะนี่
ให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความ
ดูคลิปไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ย
ชิลดีค่ะ สบายสบาย
เก่งค่ะ
หรอ
อ่า ง่ายนะฮะชิวเจ๋งหล่อค่ะอ่ะแล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับเขาไหมฮะสำหรับแฟตริน
อยากให้ cover เพลงดีๆแบบนี้ลงมาเยอะๆอะค่ะ จะได้ฟัง
โอเคขอบคุณครับ นี่คอนเซปต์รายการเรานะฮะขัดหน้าตาสวัสดีครับ เด็กจุฬาด้วย ชื่ออะไรเอ่ย
จูนค่ะ
นุ่นค่ะ
รู้จักแฟตรินไหมฮะ
คุ้นๆค่ะ
ก็คุ้นๆเหมือนเพื่อนใครส่งให้ดูเลย
นะฮะอ่ะคุ้นๆเหมือนเพื่อนเคยส่งให้ดูอ่ะเรามาดูเลยดีกว่า
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ
อยากจะบอกอะไรไหมกับนักร้องคนนี้
ก็ก็ลองพอดีค่ะเก่งดี
ค่ะเหมือนกันค่ะเราพอดี
นะฮะขอสักสองไลค์คนละไลค์ให้แฟตินได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ โอ้ยเจอหน้าตาดีอีกแล้วครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนาตี้ค่ะ วิโอเลตค่ะ
ชื่อไฮโซมากเลยอ่ะนัตตี้กับวิโอเลตและรู้จักแฟตรินไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้รู้จักกันแน่นอนนะฮะคิดนาน
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยิ่งคนไม่เข้า
อ่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีนะ เอาแบบเพลงมา cover อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเหมือนได้ฟังเพลงนั้นในอีกแนวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าวิโอเลตเหรอครับ
อ๋อ รู้สึกเขากล้าแสดงออกค่ะ
อ่าแล้วอยากจะฝากอะไรถึงศิลปินมะเออ
อยากจะจะคอยติดตามดูต่อไปละกันว่าเขาจะแบบ cover เพลงใหม่ๆอะไรออกมาบ้างค่ะ ขอให้สานฝันสำเร็จนะคะ ขอให้ดังค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ แล้วเราก็โหถามมาหลายคนนะฮะหลายๆคนก็คุ้นๆนะฮะมีที่ยังไม่รู้จักบ้างแต่ตอนนี้ก็น่าจะรู้จักกันแล้วกับหนุ่มแฟตรินนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้จักเขาให้มากกว่านี้นะครับผมว่าเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ